สวัสดีครับกลับมาดูดวงรายวันกันอีกครั้งนะครับกับครูหนุ่มพยากรณ์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 4 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ ตรงกับวันจันทร์นะครับแรม 7 ค่ำเดือน 12 ปีเถาะนะครับจศ 1385 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกของการทำงานของสัปดาห์นะครับก็สำหรับทุกท่านที่หยุดยาวกันหลายท่านก็นี่ก็เริ่มต้นไปทำงานกันได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับคลิปจอทุกเที่ยงคืนนะครับ เป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันแล้วก็ เลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผลการทำนายก็มีแค่วันเดียวนะครับไทยวันต่อวันนะครับแล้วก็การติดตามก็ง่ายมากครับก็คือจากมุมล่างขวาของจอจะมีคำว่ากดติดตามก็สามารถกดติดตามที่ตรงนี้ได้เลยนะครับและสำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถทักมาที่ LINE แอด นี้ได้เลยนะครับหรือว่าสามารถที่จะไป จองคิวที่อยู่ในแอปดวง360เลยก็ได้นะครับซึ่งจะเห็นชื่อว่า อาจารย์หนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับก็สามารถจะจองกันได้เลยนะครับมีทั้งการฝากดวงหรือไม่ก็การดูดวงสดนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะมีหลักสูตรเลข7ตัว9ฐานนะครับทั้งภาคพื้นฐานและภาคพยากรณ์นะครับ ก็จะเปิดอบรมในเดือนมกราคมปีหน้านะครับ แล้วก็รวมทั้งหลักสูตรพยากรณ์ก็ถ้าสนใจก็สามารถทำมาสอบถามกันได้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับมาดูดวงรายวันกันครับก็คือ เริ่มจากชาวอาทิตย์ก่อนนะครับว่าชาวอาทิตย์วันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่เราต้องระวังไหมนะครับมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับเราจะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่ Temperance นะครับ Temperance ก็ถือว่าอาจจะมีโชคลาภ กลางๆนะครับไม่มากครับเข้ามาได้นะครับเพราะว่า Temperance คือการหมุนวนนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่ของ การงานของชาวอาทิตย์วันนี้นะครับที่ต้องทำที่วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของสัปดาห์ครับปรากฏว่าการงานของชาวอาทิตย์วันนี้นะครับได้ไพ่หนึ่งไม้ก็ถือว่าวันนี้การงานค่อนข้างจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะครับ การค้าการขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวอาทิตย์วันนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวอาทิตย์วันนี้ในแง่ของคนที่มีครอบครัวแล้วปรากฏว่าขึ้นราชินีไม้ก็ถือว่าความรักยังคงหวานชื่นอยู่นะครับแต่ว่าในครอบครัวยังคงหวานชื่นอยู่นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูแง่ชาวโสดชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่8ถ้วยนะครับ8ถ้วยนี่หมายถึงอาจจะ มี ความเหงาเหงาใจกันนิดนึงนะครับสำหรับชาวโสดนะครับอาจจะมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยมีเวลาให้นะครับวันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมทายไปในวันนี้ถ้ารู้สึกว่าไม่ค่อยดีก็พรุ่งนี้ก็ว่ากันอีกทีแต่วันนี้อาจจะเป็นวันที่เหงา กันสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ยังคง ความสัมพันธ์คงไปได้ ต่อเนื่องนะครับก็คือยังไม่ต้องห่วงมากนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่ในแง่ของสุขภาพสุขภาพของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่9ไม้นะครับ9ไม้ก็ถือว่าวันนี้ให้ระวังในแง่ของการทำงานหนักจนเกินไปนะครับอาจจะ ทำให้มีปัญหาสุขภาพได้นะครับก็ให้ ตั้งใจเวลาพักผ่อนด้วยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ จากนั้นเราก็จะมาสู่ในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่นะครับ เลขนำโชคจากไพ่ของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ หมายเลขแรกก็คือ หมายเลข 23 นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาคือหมายเลข 41 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข 47 นะครับ 23 41 แล้วก็ 47 เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้ดูนะครับ ได้ผลยังไงก็เล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ เอาละต่อมาเรามาสู่ชาววันจันทร์กันนะครับ ว่าชาววันจันทร์วันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับ เราจะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่9ถ้วย ก็ถือว่าจะมีโชคลาภหลักกลางๆเข้ามาได้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาได้เป็นการงาน การงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่3เหรียญนะครับ ถือว่าวันนี้การงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่ของความรักครับ ความรักของชาววันจันทร์ในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่เดอะมูน แต่ว่าวันนี้อาจจะมีเรื่อง ไม่ค่อยลงรอยกันในครอบครัวก็ได้นะครับพยายามตั้งสติในการคุยกันเจรจากันสักหน่อยนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวันนี้ได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ชาวโสดครับ ชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Tower แสดงว่าวันนี้ชาวโสดอาจจะมีปัญหาในแง่ของความสัมพันธ์กันค่อนข้างรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติคุยกันนะครับ ถ้าไม่ไหวก็อาจจะหลบไปสักวันหนึ่งไปได้นะครับ เพราะว่า The Tower มันก็ไม่ค่อยดีนะครับ เป็นเรื่องของความรุนแรงนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของ สุขภาพครับ สุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่2เหรียญ ก็ถือว่าวันนี้สุขภาพอาจจะมีเรื่องที่ ต้องดูแลสุขภาพใส่ใจกับสุขภาพกันหน่อยนะครับ อาจจะเกิดการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือว่าไปเล็กๆน้อยๆขึ้นมาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามถ้ารู้สึกไม่ค่อยสบายก็พยายามหาหมอพบแพทย์นะครับ แล้วก็ การเดินทางหรือการทำกิจการต่างๆ ก็ให้มีสติระวังอุบัติเหตุต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆไว้ด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่ ในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่นะครับ เลขนำโชคจากไพ่วันนี้นะครับ ของชาววันจันทร์นะครับ ก็หมายเลขแรกก็คือหมายเลข 80 นะครับ ต่อจากนั้นก็คือหมายเลข 54 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข 44 นะครับ 80 54 และ 44 เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้ดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาแชร์กันด้วยแล้วกัน ต่อจากนั้นเราก็มาสู่ชาววันอังคารกันนะครับ ว่าชาววันอังคารครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่เราต้องห่วงไหมนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่8ถ้วยถือว่าวันนี้โชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับ รอไปก่อนนะครับต่อจากนั้นเราดูในแง่ของการงาน การงานของคนชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ไฮโดรแพนก็ถือว่าไพ่พระขึ้นมาก็ถือว่าการงานในวันนี้ยังผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ การค้าการขายก็ถือว่ามี ลูกค้าเข้ามาระดับกลางๆนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่ของ ความรักครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่2ไม้ก็ถือว่า สัมพันธภาพในครอบครัวยังค่อนข้างดีอยู่นะครับ หวานชื่นอยู่นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่8เหรียญก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพครับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Empress ก็ถือว่าสุขภาพของชาวอังคารยังค่อนข้างเยี่ยมอยู่นะครับ วันนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยในแง่สุขภาพนะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคครับเลขนำโชคจากไพ่ของชาวอังคารในวันนี้หมายเลขแรกก็คือหมายเลข31นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลข09นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข27นะครับ31 09 แล้วก็27เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ ของชาวอังคารในวันนี้นะครับลองปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็ลองสู่กันด้วยครับต่อมาเรามาสู่ ชาววันพุธกันนะครับว่า วันพุธวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ เราก็จะเริ่มที่ โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่9ไม้นะครับ9ไม้ถือว่าวันนี้โชคลาภยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันต้องทำงานเหนื่อยกันเสียมากกว่านะครับ รอไปก่อนนะครับโชคลาภต่อจากนั้นเราก็มาสู่ในแง่ของ การงานครับการงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ The Magician ถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีเลยนะครับวันนี้สำหรับชาววันพุธนะครับในเรื่องการงาน ต่อมาเป็นเรื่องความรักนะครับความรักของชาวพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่5ถ้วยก็ถือว่าวันนี้อาจจะมีเรื่อง ความไม่ค่อยลงรอยกันในครอบครัวเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีปากเสียงกันเกิดขึ้นเพราะนั้นพยายามตั้งสติในการคุยกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ชาวโสดชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่10ดาบก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดสัมพันธภาพไม่ค่อยดีนะครับอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตก็ได้เพราะนั้นถ้าหลบได้ก็หลบไปสักวันก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของสุขภาพสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The High Priestess ซึ่งคือราชินีพระจันทร์ถือว่าสุขภาพยังคงดีเยี่ยมอยู่นะครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคจากไพ่นะครับ วันนี้นะครับของชาววันพุธหมายเลขแรกก็คือหมายเลข28นะครับ หมายเลขถัดมาก็คือหมายเลข43นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข02นะครับ28นะครับ43แล้วก็02เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวพุธในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาแชร์กันให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับ ผ่านไปแล้วทั้งหมด4วันนะครับต่อมาเราสู่ชาววันพฤหัสนะครับว่า ชาววันพฤหัสวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ เราเริ่มที่ โชคลาภก่อนครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้ได้ The Empress ก็ถือว่าวันนี้จะมีโชคลาภค่อนข้างก้อนใหญ่หน่อยเข้ามานะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับยินดีด้วยนะครับ ต่อมาในแง่ของการงานครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับได้ไพ่3ไม้ก็ถือว่าการงานก็ไปได้ค่อนข้างสวยครับแล้วก็การค้าการขายก็มีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับต่อมาในแง่ของความรักครับความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วชาววันพฤหัสนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่4เหรียญก็ถือว่าความสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อมาในแง่ของ ชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่ The Lover ก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดอาจจะเจอคนที่ถูกใจนะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังไม่เจอใครวันนี้ก็จะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีในแง่ของชาวโสดนะครับเพราะว่า The Lover ขึ้นมาเรื่องของความเป็นตัวแทนความรักนะครับ ต่อมาในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Fool ก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังคงดีเยี่ยมอยู่นะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคจากไพ่วันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข58นะครับของชาววันพฤหัสนะครับ ต่อมาหมายเลขถัดมาคือหมายเลข26นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข73นะครับ58 26แล้วก็73เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ สำหรับชาววันพฤหัสวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูครับ ต่อมาเรามาสู่ชาววันศุกร์กันนะครับว่า ชาววันศุกร์วันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างสำหรับชาววันศุกร์นะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรจะต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์ เรามาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่4ไม้นะครับถือว่าวันนี้อาจจะมีโชคลาภระดับกลางๆเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ ต่อมาในแง่ของการงานชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Death นะครับ ถ้า The Death ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานอาจจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะ อะไรแผนที่วางไว้อาจจะไม่ลงตัวการค้าการขายอาจจะไม่ลงตัววันนี้ก็อาจจะต้องวางแผนสำรองไว้หน่อยนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาจะแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับ ต่อมามาดูในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วปรากฏว่า เราได้ไพ่7ถ้วยนะครับก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังพอไปได้อยู่นะครับ ยังไม่ได้มีเรื่องอะไรทะเลาะเบาะแว้งกันมากมายนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของ ชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ก็ถือว่าได้เป็นอัศวินดาบก็ถือว่า ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ความรักไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับในแง่ของชาวโสดวันศุกร์ ต่อมาเรามาดูในแง่สุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ก็ปรากฏว่าขึ้นไพ่เด็กถือไม้ก็ถือว่าวันนี้ชาววันศุกร์ยังสุขภาพดีอยู่ค่อนข้างมากนะครับยินดีด้วยนะครับในแง่สุขภาพ ต่อมาไปดูเลขนำโชคจากไพ่กันครับเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ หมายเลขแรกก็คือหมายเลข18นะครับ ต่อมาคือหมายเลข52นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข19นะครับ 18 52 และ 19 เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับผ่านไปแล้วทั้งหมด 6 วันนะครับต่อมาเป็นชาววันเสาร์บ้างนะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนแล้วกันนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่5ถ้วยแสดงว่าวันนี้โชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับสำหรับชาววันเสาร์รอไปก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่การงานครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่3เหรียญก็ถือว่าวันนี้การงานค่อนข้างโอเคนะครับ จะเป็นไปตามเป้าหมายค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันเสาร์ต่อมาเป็นเรื่องของความรักครับความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วชาววันเสาร์ปรากฏว่าได้ไพ่ คิงไม้นะครับถือว่าความรักก็ยังหวานชื่นกันอยู่นะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่1ไม้ก็ถือว่าชาวโสดยัง วันเสาร์ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ในแง่ความรักไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่สุขภาพดีกว่าสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Temperance ถือว่าสุขภาพของชาววันเสาร์ก็ยังอยู่ในระดับกลางๆนะครับก็ถือว่ายังเขาเรียกว่ายังโอเคอยู่ในระดับกลางๆของชาววันเสาร์นะครับวันนี้ ยังไม่ต้องห่วงมากนะครับในแง่สุขภาพต่อมาเรามาดูในแง่ของ เลขนำโชคครับเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ หมายเลขแรกก็คือหมายเลข59ครับ หมายเลขถัดมาคือหมายเลข90นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข49นะครับ59 90และ49เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทายดวงรายวันของคนทั้ง7วันและเลขนำโชค ของคนทั้ง7วันในวันนี้นะครับดวงที่ทายไปจะเป็นดวงกลางๆนะครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงของท่าน 100% ก็ได้แต่ถ้าสนใจจะให้ตรงก็สามารถทักมาดูดวงเป็นการส่วนตัวเพื่อให้เจาะจงดวงของท่านได้เลยครับตามไลน์แอดที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับหรือว่า สามารถจองคิวอาจารย์หนุ่มพยากรณ์ทางด้านแอปดวง360ได้ด้วยนะครับสามารถจะ จองคิวดูดวงสดหรือไม่ก็ต้องฝากดวงได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังไงก็ตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าจะได้มีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับคลิปจอดทุกเที่ยงคืนนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามไว้ก็จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามผมฝาก ขออวยพรให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังในวันนี้ก็ประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงเราพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ